เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในแบบ Jujutsu Infinite เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาสอนวิธีหา Maximum Scroll นะครับที่คอมเมนต์บอกมานะครับ มันเป็นเหมือนคัมภีร์นะครับที่เอาไว้ปลดสกิลนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย Yuzubux บริการรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ราคาถูก และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime Last Stand Fisch และ map อื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
Dzeedshop บริการขายไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ตัวลับ ราคาถูก และยังมีบริการรับกด game pass map Anime Vanguard ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปต้อง Dzeedshop เท่านั้น
โอเคนะผม Maximum Scroll เนี่ยจะมีแบบสุ่มนะครับ ก็คือเราสามารถสุ่มหามันได้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือแบบการันตีนะครับ จะมี สอง แบบนะครับ ซึ่งมันทำอะไรได้นะครับ มาทำความรู้จักกับมันก่อนนะครับ สิ่งที่มันทำได้เนี่ยก็คือเราสามารถปลดสกิลได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้า stat โอเค แล้วก็มาที่ Innate นะครับทุกคน เจ้า Maximum Scroll เนี่ย Score Scroll เนี่ยผมอ่านอ่านผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับ มันสามารถปลดท่า สองร้อยห้าสิบ ได้นะครับ ท่า สองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะใช้ Maximum Scroll หนึ่ง อันนะครับ ทุกอันเลยเนาะมันจะเป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไรดีท่าใหญ่ของเราอะของ Infinite ก็จะเป็น Six Eye ของอันนี้ก็จะเป็น Jacob Ladder อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเอาไว้ปลดท่าใหญ่เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีหากันดีกว่านะครับ ก็อันแรกนะครับ วิธีหาอันแรกเนี่ยจะเป็นจาก mission นะครับ จะเป็นอยู่ในกล่องนะครับ ซึ่งโอกาส drop จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องทำ quest ตรงนี้นะครับให้เสร็จเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ วิธีทำ quest ให้เสร็จไวๆหรือว่าเวลขึ้นไวๆก็ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ดูนะครับ ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครอยากหาจากตรงนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเอาไว้ปลดท่าเนาะ ถ้าเราใช้ innate เยอะหรือว่าใช้พลังเยอะเนี่ยมันก็จะต้องใช้เยอะเนาะสองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางน้องที่เป็น tester บอกมานะครับ คือมันเล่นจนบ้านะครับ จะอยู่ใน Curse Market นะครับ จะมีให้มาแลกตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมีในการแลกนะครับ ฝั่งขวาคือเราสามารถแลกสิ่งนั้นได้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวาเนาะ ก็น้องบอกว่าสิ่งที่ใช้แลกเนี่ยมันจะใช้ประมาณ Demon Finger นะครับไอ้ห้าสิบ นิ้วนะครับต่อหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยจะ refresh ทุกๆ หก ชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องมานั่งดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งวิธีสุดท้ายจะเป็นแบบการันตีได้นะครับ ซึ่งเราต้องมีเลเวล สามร้อยหกสิบ นะครับ โอเค พอเรามีเลเวล สามร้อยหกสิบ นะครับ ให้เรากด J นะครับผม ข้างล่างเนี่ยใน map ข้างล่างนะครับ มันจะมี quest ตามเลเวลของเรานะครับ ซึ่งเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันก็จะมีเป็นเมืองต่างๆ ใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็ไปที่ quest ที่มันบอกนะครับ มันจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Clan Head นะครับ เป็นตัวสีม่วงๆอย่างนี้นะครับ และ quest เนี่ยจะเป็น quest ที่เขียนว่าเลเวลสามร้อยหกสิบ บวกนะครับ ซึ่ง quest จะชื่อว่า Dimension Maximum นะครับ เราก็ต้องหา quest นี้นะครับ ซึ่งเราต้องทำ quest อื่นๆก่อนนะครับ สมมติมันมันเวลสามร้อยหกสิบปุ๊บ แต่ว่า quest ยังเป็นชื่ออื่นอยู่นะครับ แต่ว่าวงเล็บว่า สามร้อยหกสิบ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ น้องบอกว่าอย่าง quest เนี่ยมันจะมีลำลำดับ quest ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะ ไอ Dimension เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ quest ที่ สิบ เราก็ต้องทำหนึ่งถึงเก้าไปก่อนครับแล้วมันถึงจะโผล่มานะครับแล้วก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะโผล่มา พอมันโผล่มาเนี่ยเราสามารถรับ quest จากตัวนี้ได้ที่เมืองไหนก็ได้นะครับแต่ขอแค่เป็นตัวนี้แล้วก็ quest ที่ชื่อว่า Dimension Maximum นะครับผมโอเคแล้ว quest เนี่ยจะให้เราไปสู้กับโจโกะนะครับหรือว่าบอสภูเขาไฟนะครับผมเพื่อเป็นการทำ quest นะครับแล้วก็ไปทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับสู้ให้เสร็จแล้วก็ไปส่ง quest ที่ตัวเดิมนะครับแล้วมันจะให้ Maximum Scroll มานะครับแต่ถ้าใครที่แพ้เนี่ยเราสามารถกลับขึ้นมาบนนี้ได้นะครับแล้วไปที่ Boss Raid แทนนะครับใครที่แพ้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันทำได้รอบเดียวหรือเปล่าแพ้แล้วอดเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราสามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาปรับเป็นที่ Volcano นะครับแต่ว่าระดับความยากเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่เนาะก็มาสู้ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเสร็จ quest เหมือนกันนะครับเพราะว่า quest เนี่ยมันให้สู้กับเจ้าภูเขาไฟแค่นี้เองนะครับผมโอเคครับผมมันก็จะมีประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับวิธีการหา Maximum Scroll เอาไว้ปลดสกิลใหญ่นะครับก็หากใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย